พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยที่เคารพครับ ผม ดูหมาบ้าอาละวาดทุกคืน หลังจากหมาบ้าสุเทพเทือกสุบรรณได้รับอนุญาตจากเจ้าของหมา ให้ หมาบ้าอันนี้ ออกไปเที่ยวกัด คน กัดประชาชน และออกอาละวาด ถึงขนาดคุกคามนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย แทบจะไม่มีที่อยู่ ฉะนั้น ผมถึงฝากบอกไอ้หมาบ้าและเจ้าของหมาบ้าด้วยว่า นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกที่มาถูกต้องตามรัฐธรรมนูญประชาชนเลือก เพราะฉะนั้น ถึงหมาบ้าจะออกอาละวาดไม่กี่ ชั่วโมงยามหรอก หมาบ้าตัวนี้ก็จะหมดฤทธิ์และถูกประชาชนจับเชือดคออีกไม่ช้า คุกคามถึงขนาดว่า ลามปามไปถึงลูก ผัวเขา คนเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าไอ้หมาบ้าสุเทพ ถ้าเป็นหมาบ้าที่มีความเป็นสุภาพบุรุษและมีเชื้อดีอยู่บ้างคงจะไม่ไปคุกคามถึงครอบครัวเขา ก่อนจะคุกคามครอบครัวคนอื่นเขาเนี่ยเหลียวมองครอบครัวตัวเองซะก่อน ว่าครอบครัวตัวเองเนี่ยสมบูรณ์ถูกต้องชอบธรรมตาม ศีลธรรมแล้วหรือไม่ นายกรัฐมนตรีพวกเรานปชประชาชนให้กำลังใจท่าน ไม่ต้องกลัวครับกรุงเทพไม่ใช่ประเทศไทย ถ้าอยู่ไม่ได้เมืองหลวงของประเทศไทยอีสานเหนือประชาชนยังคอยเป็นกำลังใจท่านอยู่ ไปทำงานที่โน่นปล่อยให้หมาบ้ามาอาละวาดกัดคนอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ คุณอย่าลืมนึกนะ การคุกคามครอบครัวลามปามถึงน้องไปเนี่ย ถ้าประชาชนคนแสดงหรือคนอื่นๆเนี่ย เขาคิดจะคุกคามครอบครัว ของมึงมั่งและมึงจะอยู่ยังไง เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง ประเทศไทย บริหารราชการมีฝ่ายบริหาร มีฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการ ฝ่ายนิติบัญญัติมาจากทุกฝ่ายต้องมาจากประชาชนเหมือนอย่างท่านประธานธิดาพูด ฝ่ายบริหารถ้าไม่ชอบ ทำผิดทุจริตคอร์รัปชันก็โดยชอบที่ประชาชนต้องต่อต้านอันนี้ยอมรับ ฝ่าย นิติบัญญัติก็เช่นเดียวกันเมื่อมาโดยไม่ชอบก็อาจจะถูกต่อต้านโดยประชาชน ฝ่ายตุลาการก็เช่นเดียวกัน ถ้าไม่ชอบไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมตามกฎหมาย ประชาชนเฝ้าดูอยู่ ประชาชนก็อาจออกมาต่อสู้และต่อต้านไม่ใช่ว่าอำนาจหนึ่งอำนาจใดจะ ยกเว้นโดยประชาชน ประชาชนมีสิทธิ์ต่อต้านถ้าการกระทำของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายตุลาการขอฝากทั้งนี้แต่ครับ ว่าการกระทำเนี่ยบางทีถ้าไม่ถูกต้องชอบธรรมประชาชนรู้สึกได้ก็อาจจะมีการต่อต้านได้เหมือนกันก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะฮะ